สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายทรงคนโคราชมาอีกแล้ว ก่อนอื่นยายทรงต้องขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนะ วันนี้ยายเคยบอกว่าจะเอาพันไม้สองชนิดมาฝากเพื่อนๆเนาะมาให้เพื่อนๆดูเนาะความสำเร็จที่ยายทรงทำนะเนาะที่ว่าตัดตอตัดยอดนะเนาะอันนี้ตัวแรกคือเพชรน้ำหนึ่งเพื่อนๆนี่เพชรน้ำหนึ่งนี่ ตอของเขานะเพื่อนๆอันนี้ตอของเขานี่ต้นสีเขียวๆเนาะมีใบ ลายๆเนาะใบเขียวๆลายๆปนกันเนาะแต่ต้นเขาสีเขียวนี่ตอเขาเพื่อนๆนี่ตอเขา เนาะเมื่อก่อนยายทรงเคยบอกว่าจะทำเนาะนอนดูมือถือเพื่อนๆ เนาะนอนดูมือถือเพื่อนๆเขาทำแบบนี้เราก็มีเราก็ทำบ้างเนาะตอนนี้ยายลองทำดูก็ประสบความสำเร็จนี่ยอดของเขาเพื่อนๆนี่ยอดเก่าเขานี่แตกลูกมาใหม่นี่ยอดใหม่เขานี่มีอยู่สองตอสองต้นเนาะแข็งแรงอันนี้ยอดของเพชรน้ำหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งคือแสงเงินแสงทองเพื่อนๆมีอยู่สองต้นเช่นเดียวกันเนาะยายก็ปลูกมา ยายก็ซื้อมาปลูกตั้งนานแล้วเนาะยายคิดว่าทำไมเขาไม่เห็นแตกลูกแตกหน่อสักทีนะเพื่อนๆยายก็เลยมาตัดตามมือถือเพื่อนๆเขาทำให้ดูนี่ตอเขา อันนี้ยอดเขาเพื่อนๆนี่ ตัดอยู่ในกระถางเดียวกันเลยเอาจุ่มในกระถางเดียวกันปลูกในกระถางเดียวกันเลย แตกยอดแตกตอมาใหม่เนาะมัดใส่ถุงเพื่อนๆพอมัดใส่ถุงแล้วก็เอาไปวางไว้ใต้ร่มไม้เด้อเพื่อนๆนี่ทำอย่างเพื่อนๆที่ก็ทำให้ดูในมือถือนั่นแหละ อันนี้ต้นที่สองนี่ตาเขา อันนี้ตอเขา นี่ตอเขาอันนี้ยอดเขาเพื่อนๆนี่ ยอดสมบูรณ์แข็งแรงใบสมบูรณ์แข็งแรงเนาะได้เพิ่มจำนวนมาเป็นกระถางละสองต้นเมื่อก่อนเป็นกระถางละต้นเดียวเองยายคิดว่าก็ไม่แตกลูกแตกหน่ออย่างที่เพื่อนๆเขาบอกนั่นแหละเนาะก็เลยทำตามอย่างเขา ทำตามอย่างเขาก็ประสบความสำเร็จไปเนาะเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยยอดของเขานี่สวยมากเพื่อนๆนี่ตาเขานี่ ได้คุ้มตัวนี้คุ้มเลยเพื่อนๆ6-7หน่อในกระถางเดียวกันเนาะนี่ตัวแม่เขาตาเขา นี่คุ้มเลยเพื่อนๆเนาะต้นสีเขียว ยายนอนดูมือถือเพื่อนๆเนาะก็เลย เมื่อก่อนยายไม่ได้ทำ YouTube เนาะยายไม่ได้ทำให้เพื่อนๆดูอย่างที่ยายบอกแหละนอนดูแต่มือถือเพื่อนๆเนาะ ยายมีเหมือนกันอ่ะยายก็ทำอย่างเขาดีกว่าเนาะได้เพิ่มจำนวนมา ถ้าเพื่อนๆมีเพื่อนๆก็ทำเลยนะทำอย่างเขา นะได้จำนวนเพิ่มมาเนาะถ้าอยู่เขาก็คงไม่แตกลูกแตกหน่อหรอกเพื่อนๆเนาะยายซื้อมานานละนี่สองต้นนี้ซื้อมานานละเนาะก็เลยมาทำอย่างเขาวันๆหนึ่งไม่ไปไหนหรอกนอนดูแต่มือถือ นอนดูแต่มือถือเขา ยายก็ซื้อมาเลี้ยงเนาะ ก็ว่าทำอย่างเขาดีกว่าเนาะก็ได้เพิ่มจำนวนมานะนี่ วันหนึ่งไม่ไปไหนเราจะทรงคุยแต่ต้นไม้ถ่ายรูปถ่ายมือถือเนอะเขาเดินผ่านเขาก็ว่ายายทรงเป็นบ้าปลูกต้นไม้แล้วก็มานั่งคุยนั่งพูดเนาะถ่ายรูปอันโน้นถ่ายรูปอันนี้เขาก็ไม่รู้ว่ายายทรงทำ YouTube นะเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายนะติดตามคลิปหน้าต่อๆไปเนาะมันเป็นมูลไส้เดือนเพื่อนๆนี่ บ้านยายมีขี้วัว มีไส้เดือนอยู่หลังบ้านแล้วก็มีใบมะขามนะเพื่อนๆนี่ สวยเพื่อนๆนี่เพื่อนๆทำอย่างยายทรงนะประสบความสำเร็จนะแล้วคลิปหน้ายายจะเอามาฝากใหม่นะคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะยายทรงไปก่อนละสวัสดีจ้า